ถ้วยจะถ้วย
ไข่ลวกบ่ไข่ลวก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์ค่ะทุกคน
อันนี้อันนี้ตัวเท่าไหร่
ใส่ไข่ผู้นี้ถ้วยเศร้าห้าบ่ใส่ไข่สามพัน
เราอยู่กันที่ร้านข้าวเปียกเส้น
ถ้าไม่ใส่สองหมื่น
อืม
ถ้าใส่สองหมื่นห้า
อ่า
ก็เท่าไหร่วะ
ใส่ดิ
ใส่ไข่บ่
ห้าสิบบาท
ใส่
แม่ เอาเสียง
เอากี่ถ้วยสองถ้วยเด้อ
ข้าวเปียกเส้น
อยากจะ
อ่ะพี่ชันไม่กินอ่ะ
เอาสองหวะ
ไม่กินพี่กินแล้วพี่กินแล้วไง
สอง
เอานั่งดูเด้อ
บางปอนเราใส่ใส่ไอ้นี่เปล่า
ใส่ไข่
ใส่ไข่ไหม
จ้า
โอ้ขายดีนะแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย
อืม
เป็นร้าน ดังของที่นี่เนาะ
ร้านดังของที่นี่เหรอ
เออเซ็นเตอร์พอยต์เขาเรียกเซ็นเตอร์พอยต์ป่ะตรงนี้
เป็นจะพลอย
เซ็นเตอร์พอยต์
อ๋อ
โรงแรมอนุ
แม่บ่าวนุ
โรงแรมอนุ
อ๋อเอาโรงแรมอนุ
อนุ ตรงข้ามโรงแรมอนุ
แล้วคุณแม่ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
สีนาง
เออคุณแม่นาง
แม่นาง
ใส่ไข่บ่เนี่ยใส่เลย
ใส่ไข่
อืมไม่กินจะหมดแล้วเนี่ยอันนี้
เพชรมาเพชรอันนี้เบิดแล้วเขา
อัน อันนี้โมได้ข่าว
เออยังเพชร
อ๋อ อันนี้ก็ก็จะอู้
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะบ้านเราอะ
แคบหมู
ว่าเพชรเทียบหมู
แคบหมู
อืม
อันนู้นจะเป็น
เก็บเก็บหมู
เพชรกาบเลย
อันนี้เขาใส่ด้วยเหรอครับ
ผัก
ใส่ด้วย
อ๋ออุ้ยอันนี้เป็นสูตรพิเศษนะใส่ด้วย
นี่ไข่ไข่ไข่
อืม
ใส่ไข่
อ๋อก็กินเหมือนข้าวต้มโจ๊กบ้านเราอ๋อเนี่ยไข่จะสุกอ๋อเป็นไข่ต้ม
ว่าไข่
ไข่ต้มยางมะตูมอะไรเงี้ย
อืม
ไข่
อันนั้นอ่ายี่สิบห้าพันอ่า เศร้าห้าเศร้าห้าเออ เดี๋ยวผู้ช่วยก็มาช่วย อ่าทุกคนก็มาตั้งแต่เช้าเนี่ยเดี๋ยวสายๆก็ได้กลับไปบ้านนอนแล้วเด้อ
เขาเบิด
<laughs> กำลังจะเก็บแล้ว
นี่อันนี้ผมชอบเลย
เนาะอันนี้คือน้ำพริกกากหมูนะบ้านเราเนาะอืม
อืม
มีพาน้องๆมากินอ่ะคนละถ้วยคนละซาวห้าซาวห้าเอาไปนั่งกินมีเงิน
นั่งนี่นั่งนี่
มีเงินสดแต่เงินสดครับมีเงินสแกนได้แต่สแกนได้นะครับ
เนาะ
อืมสแกนได้
เอาไปนั่ง
แกงได้ไง
ปลาต้องโกตัวเท่าไหร่นี่
ตัวละสองพันกิบ
ตัวละสองพันตัวละสี่บาท
น้ำซุปสองพันกิบ
น้ำตึกก็สองพันนี
ก็จะเป็นแบบนี้
่ อืม วันนี้แอบดูน้องๆเขากินกันเนาะ พอดีเรากินแล้ว เรามากินแล้ว
นี่ โอ้ดูนี่
อ่าก็คือเขาใส่พริกมาใน
เออ
อันนี้เลย
แถวเลย
แคบหมู
อ๋ออันนี้คือกินเท่าไหร่ก็ได้บ่เป็นหยังป้าเขาใจดีมากเลย
นี่ เอ้า
ใส่เยอะใส่น้อยก็ได้
อันนี้อันเดียวกันปะเนี่ย
แล้วแต่อันเดียวกันแต่ว่านั่น
อันเดียวกันอันนี้จะเป็นผงกว่า
อันนั้นจะพริก อืม
อันนี้จะเป็นชิ้นกว่าไง
โอ้โห หน้าโรงแรม
วันอ่ะแค่
อนุวงศ์นะ
แค่หมูมาใกล้ๆเขาเออี
ก็จะม
ตรงกลาง
ข้าวต้ม
นี่
ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่าใส่ไปก่อน
เฮ้ยชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวก็เผ็ดอีก
สุดยอด ให้น้องปอชิมก่อน
เผ็ดก็ร้องไห้แล้วก็กลับบ้าน
ใส่เยอะก็กินไม่ได้อีก
สี่สี่โมงเช้า
โอ้ยขายตั้งแต่สี่โมงเช้า
โอ้ขายแต่สี่โมงเช้า
ขายสี่โมงเช้า
อ๋อ ตีสี่อู้
ตีสีไทย
คือคือคนที่ออกมาจากผับจากบาร์ก็กินร้านนี้พอดีเลย
อ่าก็สั่งพอดี
สางพอดีก็กลับไปบ้านนอนเลย
อืม
นี่ แสดงว่าเขาตั้งร้านตั้งแต่ตีสามขายตีสี่
ไม่เผ็ดนะ ที่ใส่เมื่อกี้
อืม ให้น้องๆเขาถ่ายไปแล้วผมขออนุญาตถ่าย
เดี๋ยวผม
แล้วใส่มะนาวได้ด้วยเหรอ ฮะพี่ชาน
เผ็ดไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาใส่น้อยๆก่อนเนี่ย
ใส่ได้ด้วยเหรอเนี่ยมะนาว เอาใส่ก็ใส่วะ
นี่บรรยากาศน้องก้าว ชิมชิม
เดี๋ยวเดี๋ยว คารนคนคนก่อน
ใส่แค่หมู
คาลนคาลน
เอากินแค่หมูก่อน
เป็นไงรสชาติ
อีกคำหนึ่งก่อน
อีกคำอะไรไม่รู้รสชาติอีกเหรอ
คำแรกยังไม่ไม่ค่อยชัวร์ไง
เผ็ดนะ อืม
เป็นไงรสชาติ
ใส่น้ำปลาก่อน
อร่อย
อร่อย
อืม
ครับ
นะมา มาดูน้องเขาจะเก็บแล้วนะ นี่ครับคนไหนมาที่
อ่ะเราจะกินแล้วทีนี้ทุกคนดู
หน้าโรงแรมอนุวงศ์
หอมนะถ้าเราใส่มะนาวมันก็จะหอมมันคล้ายๆแบบว่าต้มยำอ่ะถ้าเราใส่มะนาวนะ
โอไมเดีย
โฮมไอเดีย
อ๋อ
อ๋อตรงข้ามกับโรงแรมโฮมไอเดียตอนนี้อยู่ตีแยกพอดีนะ
ตรงนี้เขาจะเป็นตลาดกลางคืนแต่ว่าตรงนี้เขาจะมาขาย ตอนนี้เขากำลังเก็บโต๊ะแล้ว
ยามแลงมาเป็นตลาดกลางคืน
อ๋อกลางคืน
โอ้
อืม
ขายยังไง
มีตลาดกลางคืน
ตลาดกลางคืน
ครับเนี่ย
พร้อม
ขายหมดทุกอย่าง
อ๋อแต่ว่าร้านข้าวเปียกบะหมี่เนาะ
ตลาดกลางคืนขายทุกอย่าง
อ๋อมันก็เปียกขายเฉพาะตีสาม
แต่นี่ก็คืนเนาะตอนตอนเย็นกลางคืน
นี่ดูน้องๆ
ไม่ใช่หมูอ่ะ
โอ้โหน้องก้าวน้องปอน
อ่ะ อื ม
ผมเห็นปลาต้องโกะน่ากินมากเลย โอ้โหปลาต้องโกะเขาแบบสุดยอด
เพราะมันมันมันใหญ่ดี
ใหญ่มันแข็ง
มันน่าจะหนาหนา
เอาเอาใส่สักตัวป่ะหรือไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
เออแค่นั้นก็กินไม่หมดแล้วใช่ไหมปอน
หมดดิ
หมดอ่ะ
ไม่เหลือ
โอ้โห
อืม
อืมอร่อยจริงๆด้วย
ว่าเอื้อยนั้นว่าเขาอยู่ลุมเด้บ่หาทางที่กว่านะ
เห็นน้องกินน่าอร่อยมากเลยนะ
อร่อยจริงนะ
อร่อยใช่ไหม อร่อยจริงๆ
โอ้เผ็ด
อืม
อร่อยจริง
แค่หมูเขาก็กรอบ กินแล้วมันเข้ากันดีเนาะ
เป็นข้าวเปียกไข่ต้ม
ใช่แล้ว
อืมไข่ไข่ต้มไข่ต้ม
อืม
พอดีมันสุกพอดีไม่ไข่ต้มไปแล้ว คุณแม่แซวบอกว่าเป็นเป็นไข่ลวกนะร้านนี่ไข่ลวกนะแต่ของเราแบบมันสุกมากมันเป็นไข่ต้มไปแล้ว
ยิ่งเหลือไข่นะ
ตัวนี้กำลังเก็บเงินประมาณได้ประมาณสิบล้านกีบนะปีวันนี้ ถึงว่าแม่สิบล้านกีบ ไม่ถึงเนาะน่าจะประมาณสามร้อยล้านไอ้สามสี่ล้านกีบ
เหรอ
นี่
เดาผิดไปอาจจะห้าร้อยล้านอ่ะ
ดาวผิดไปอ่ะห้าร้อยล้าน โอเคขอบคุณที่ติดตามครับกินอ้วนตายครับบรรยากาศ
ไม่ถึงห้าร้อยล้านได้ไงขายตั้งแต่ตีสี่เนาะ
ตลาดตอนเช้าวันนี้เขา เป็นวันทำงานนะก็เลยจะเงียบๆหน่อยแล้วคนเข้าทำงานหมดแล้วยกเว้นพวกเรานะพวกเรายังไม่ได้ไปทำงาน
แบบว่ามัน
ดูไข่แดงดูไข่แดง
นะ
ไข่ยางมะตูม
โอเคไหมคะแนนเต็มสิบให้
ให้สิบ
ให้สิบเลยคะแนนเต็มนะให้สิบเต็ม
อืม
อาแถมให้อีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
ตั้ง เอาไปให้สิบเอ็ดด้วยโอ้โหเลยว่าอร่อยจริง
ใช่ เพราะว่ามันมีอันนี้น่ะอร่อย
เออ
อืม
โอเคโอเค
นี่อร่อยเพราะแคบหมูนะ
แคบหมูก็อร่อยเลยใช่ไหม คือ ดีตรงที่ว่าเขาให้ใส่แบบไม่อั้นเลยนะ
มันมันเข้ากันพอดีอ่ะ
เออ
ใส่อันนี้ใส่มะนาวด้วยหอม
ข้าวเปียกน้ำพริก ข้าวเปียกน้ำพริกแคบหมู
อืม
ให้แบบไม่อั้นเลยนะ สุดยอด
ถ้าแบบว่าคนที่กินน้อยก็คือ แบบกินได้สองมื้ออ่ะไม่สามารถกินหมดในมื้อเดียว
เสียดายเนาะเสียดาย อืม นี่ แต่ถ้าเรามาทันเขาจะมีข้าวเปียกข้าวด้วย ข้าวเปียกข้าวขายดีข้าวเปียกข้าวขายหมดก่อน
หมดก่อนนะ
อืม
ก็มาอุดหนุนกันได้ค่ะทุกคนที่ หน้าโรงแรมอนุนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้าม
อ่า
แอร์
กับโฮมไอเดีย
โฮมไอเดีย
ก็เป็นแลนด์มาร์คของเขาแหละที่วัยรุ่นต้องมากลางคืน
อ่า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณ
อันนี้บอก
อืมกลางคืนไม่เคยมาเลยตรงนี้
ค่ะ
ที่แบบว่าตลาด